แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมบัญชีกลางอัปเดตสวัสดิการแห่งรัฐเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ่ายอะไรบ้าง นางสาวทิวาพร ผาสุก รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง เปิดเผยว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้มีสิทธิสามารถใช้สิทธิผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับสิทธิดังนี้ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวงเงินสิทธิไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาท ต่อคนต่อ สาม เดือน กรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ประกอบด้วยบขส รถไฟ ขสมก รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชน ที่เข้าร่วมโครงการ และวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทค่ะ ทั้งนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หรือ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการ